สวัสดี นี่คือน้องนุชลูกศิษย์พี่สร้อยเอง ตอนนี้น้องนุชเรียนอยู่ ComArts หรือนิเทศอินเตอร์จุฬา แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้นะ มันมีอะไรมากกว่าแค่คำว่าสอบติดอีกเยอะ น้องนุชจบจากโรงเรียนสาธิตเกษตรพหุภาษาชลบุรี Passion อยากเข้า ComArts แรงมาก กิจกรรมแน่นสุด ตอนแรกที่มาติวสัมภาษณ์ด้วยกันกับพี่สร้อยอะนุชยังไม่มีคะแนนอะไรเลย พี่ก็เครียดมาก ลุ้นกันสุดฤทธิ์จนนุชสอบ SAT ผ่าน requirement แบบฉิวเฉียด และมีสิทธิสัมภาษณ์ในรอบที่ 2 ความพีคคือคะแนน Interview ComArts รอบนั้นน่ะ 40%แต่ด้วย passion ถึงคะแนน SAT แทบจะคาบเส้น แต่นุชก็ยังยืนยันว่าจะยื่นแค่คณะเดียว ตอนมาเรียนด้วยกันน่ะ แม่นุชจะขับรถมาส่งจากชลบุรี และรอรับกลับตอนค่ำเลย สุดยอด พอโควิดมาพี่สร้อยก็เลยเปลี่ยนมาเป็นสอนออนไลน์ทั้งหมด แต่นุชก็ยังเป็นนักเรียนหน้าห้องเหมือนเดิม ตอบเก่ง เข้าเรียนทุกคาบ ยิ่งช่วงใกล้สอบเนี่ย จะฟิตสุดอะไรสุด ส่งการบ้านมาตี 2ตี 3ตลอด พอมางาน Interview Bootcamp ค่ายปลุกไฟที่พี่สร้อยจัดให้ก่อนสอบเนี่ย passion ของนุชก็ยิ่งแรง บอกว่าหนูจะ nail it ให้ได้เลยค่ะ พี่สร้อยพี่สอนก็คอยส่งกำลังใจให้น้องนุชตั้งแต่ก่อนเข้าห้องสัมภาษณ์ ยันออกจากซูมสัมภาษณ์เสร็จ ตอนพี่ๆโทรไป นุชก็ดูhappy มาก ทำเต็มที่เกินร้อยล้านร้อย ใช้ทุกอย่างที่เรียนด้วยกันไป และปล่อยหมัดเด็ดให้กับกรรมการในห้องสัมภาษณ์จนนาทีสุดท้าย ตามที่พี่ๆบอกทุกอย่างเลย เราก็รอลุ้นผลกันมาก เพราะว่าเด็กเข้าสัมภาษณ์อ่ะเป็นหลายร้อยคน รับแค่ไม่กี่สิบคนเอง จนในที่สุดนุชก็สอบติด ComMarts จุฬาสำเร็จ และมีความสุขที่ได้เรียนในคณะหนึ่งเดียวในดวงใจ ได้ทำกิจกรรมคณะอีก 18 ล้านอย่าง ได้มาเป็น The Idol ให้น้องๆรุ่นต่อๆไปด้วย พี่ๆภูมิใจในตัวนุชมากนะ รักมาก